สวนร้อยยี่สิบไร่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาเชียงใหม่ มีอะไรไปดูกันครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับทุกคน จะเห็นได้ว่าพื้นที่แห่งนี้กว้างขวางมาก นอกจากเราจะสามารถมาแคมปิ้งที่นี่ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายในช่วงตอนเย็นได้นะครับ ซึ่งพี่ๆทีมงานที่เนี่ยเขาดูแลสวนแห่งนี้เป็นอย่างดีมากเลยครับ จะเห็นได้ว่ารอบๆบรรยากาศโดยรวมของฝั่งนี้เนี่ยมีสปริงเกอร์ด้วยใช้ในการรดน้ำผืนหญ้าบนเนินสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับ บริเวณรอบๆสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ยังมีดอกไม้ที่สวยงาม เราสามารถไปถ่ายรูปได้เลยนะครับ นี่แหละครับสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ได้เห็นความสวยงามของสวนนี้แล้วอยากจะมาเที่ยวกันบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าหากใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ได้ที่นี่เนี่ยสามารถมาได้ที่สวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ปาย IntrendChiangmai ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย